สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเริ่มต้นกันที่โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าพอใจกับสามคะแนนที่ได้มาแต่ยังตำหนิการจบสกอร์ที่ยังไม่เด็ดขาดพอปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปแบบหวุดหวิดหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกของพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่งผลให้ปีศาจแดงนั้นรั้งรองจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกครั้งหนึ่งตามหลังแมนซิตี้ถึงสิบสี่คะแนนแต่แข่งก็น้อยกว่าหนึ่งนัดเป็นไปตามที่คาดนะครับพวกเขาทำให้คุณเจองานหนักอยู่เสมอเราน่าจะสบายกว่านี้ในช่วงท้ายเกมเพราะเรามีโอกาสที่ดีในการปิดเกมเราชอบทำตัวเองให้เจองานหนักมันเกี่ยวกับการที่ไม่ให้พวกเขาเนี่ยพลิกสถานการณ์ ตลอดเวลาในช่วงสิบห้านาทีแรกเราเสียบอลทุกครั้งในตอนที่บุกมันเป็นลูกตั้งเตะที่ดีและเราทำประตูได้คุณต้องไม่ลืมว่าคุณทราบถึงการคุกคามในจังหวะสวนกลับของพวกเขาดังนั้นเราใจเย็นและจัดการเราสร้างโอกาสสำคัญได้แต่บอลสุดท้ายของเราเนี่ยคือการยิงยังไม่ดีพอน่าจะเป็นประตูที่สองหรือสามได้ง่ายๆแต่หลังจากนั้นเนี่ยน่าจะจบลงด้วยการเข้าประตูของเราในช่วงท้ายของพวกเขาที่บุกขึ้นมาเรารู้ว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังต่อสู้เพื่อจบท็อปโฟร์ดังนั้นเป็นการแข่งขันที่ดีและเราไม่เสียประตูอีกครั้งประสบการณ์และก็ความมั่นใจเราจะกลับมาในสัปดาห์ที่สำคัญทั้งยูโรปาลีกและก็เอฟเอคัพเรากำลังที่ตั้งตารอหวังว่านักเตะบางรายจะกลับมาและสร้างผลงานที่ดีให้กับทีม เรามาลุ้นกันนะครับว่าในเกมนี้นะครับใครจะได้คะแนนกี่คะแนนกันบ้าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ก็ยังสามารถคว้าสามคะแนนเต็มเหนือเวสต์แฮมได้วันนี้เราจะมาดูคะแนนกันนะครับว่าในเกมนี้ใครจะได้กี่คะแนนกันบ้างเริ่มจากดีนเฮนเดอร์สัน แทบไม่ต้องเซฟอะไรเลยนะครับเพราะเวสต์แฮมเนี่ยยิงไม่ตรงกรอบเลยสักครั้งครึ่งหลังได้ออกแรงมากขึ้นแต่ก็แค่ออกมาตัดบอลลูกกลางอากาศได้เท่านั้นเอาไปหกคะแนน อารอนวันวิสกาอารอนวันวิสกาในเกมนี้นะครับยังป้องกันเกมรับที่เหนียวแน่นเก็บสถิติแท็กเกิลได้สองตัดบอลได้สามครั้งมีเกมรุกขึ้นมาเติมอยู่เป็นระยะระยะแต่ยังจ่ายบอลไปธรรมดาแล้วก็เกือบทำแอสซิสต์ในการจ่ายบอลให้กับบรูโน่เฟร์นันเดสยิงเซฟ เอาไป หกจุดห้า คะแนน วิกตอร์ลินเลิฟสามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเนื่องจากแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เกมรับไม่ผิดเลยคอยประกบอันโตนิโอไม่ให้เล่นง่ายๆนะฮะเอาไป เจ็ดจุดห้า คะแนนสกอตต์แม็กโทมิเน่ลูกเปิดเข้าเขตโทษของเวสต์แฮมแม็กควายเนี่ยสามารถแทบดักได้หมดเลยเคลียร์บอลได้ถึงเจ็ดครั้งมีแพ้ลูกกลางอากาศบ้างกับชูเช็กซ์ครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่เสียหายนะครับส่วนการเบียดกับเครกดอนสันนะครับจนทำเข้าประตูตัวเองนั้นก็สามารถเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะฮะเอาไป เจ็ดจุดห้า คะแนน ลุคชอมาตรฐานของเขาฤดูกาลนี้ไม่เคยตกเลยเติมเกมลากเลื้อยขึ้นมานะครับในสุดเส้นได้ลุ้นประตูทุกครั้งซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่แบ่งเบาภาระของบรูโน่เฟร์นันเดสในการสร้างสรรค์เกมรุกครึ่งหลังมีบล็อกลูกยิงจังหวะสำคัญของโบเวสด้วยนะฮะเอาไปแปดคะแนน คนต่อไปครับเฟสสำหรับในเกมนี้นะครับเรื่องเกมรับเนี่ยอาจจะมีความรับผิดชอบได้ดีแต่เกมที่ต้องครอบคลุมบุกใส่คู่แข่งนั้นรับลึกแบบนี้เจ้าตัวคงไม่ได้สร้างสรรค์ในการช่วยโอกาสในเกมรุกมากเท่าไหร่นักทำแค่จ่ายบอลไปข้างซ้ายหรือขวาง่ายๆนะฮะเอาไป ห้าจุดห้า คะแนน สกอตต์มิกโทมิเน่จ่ายบอลแม่นยำที่สุดนะครับของทีมถึง เก้าสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีการวางบอลสวยอยู่หลายคนนะฮะแต่โดยรวมแล้วครับไม่ค่อยมีทีเด็ดในการเติมเกมรุกเท่าไหร่นะฮะลูกโหม่งถักๆของเขาเนี่ยโดนเดินสั้นเข้าประตูตัวเองก็ไป หกจุดห้า คะแนน เดนิสเจมลงมาช่วยเกมรับได้ดีนะครับขึ้นทางฝั่งซ้ายค่อนข้างเยอะเจมอยู่ฝั่งขวาเลยมีบทบาทน้อยและเขาสามารถครอสบอลจากด้านข้างพอได้เสียอยู่บ้างแบบมีจังหวะหนึ่งนะครับที่สามารถตัดบอลได้สวนกลับมาแต่เจ้าตัวนั้นดันจ่ายบอลกลับมาเสียจังหวะทั้งหมดนะฮะเอาไป ห้าจุดห้า คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดส สำหรับเกมนี้นะครับบรูโน่เองพยายามที่ drop มาต่ำหลายครั้งเพื่อที่จะเอาบอลไปทำเกมรุกเกือบยิงไกลนะครับแต่ก็ติดเซฟสร้างโอกาสได้ถึงห้าครั้งแต่ก็น่าเสียดายนะครับไม่มีสักแอสซิสต์ยังดีนะครับเป็นคนที่เปิดเตะมุมจนได้ประตูเอาไป เจ็ดจุดห้า คะแนน มาร์คัส เรดฟอร์ดครับหายเจ็บกลับมาลงตัวจริงแบบเซอร์ไพรส์นะฮะสำหรับหน้านี้นะครับมาร์คัส เรดฟอร์ดเนี่ยหายเจ็บกลับมาลงตัวจริงแบบเซอร์ไพรส์โดยยังไม่ฟิตมากนักทำอันตรายแนวรับของเวสต์แฮมได้หลายครั้งแต่ขาดอย่างเดียวคือความเฉียบคมมีโอกาสได้มงหนึ่งๆนะฮะแต่ก็พลาดไปเอาไป ห้าจุดห้า คะแนน เมสันกรีนวูดเริ่มเห็นแววกองหน้าตัวเป้านะครับแต่ก็ยังไม่สามารถจบสกอร์ได้ดีกว่านี้เขาพยายามโยกซ้ายโยกขวามารับบอลบางครั้งทำได้ดีแต่มีจังหวะนรกให้เห็นเช่นเดียวกันครึ่งแรกเนี่ยยิงจะเสียบเสามุมอยู่แล้วนะครับแต่ก็บอลติดเซฟและชนเสาแต่ครึ่งหลังนะครับมีโอกาสทองแต่ก็ดันยิงชนเสาไปอีกนะฮะเอาไป เจ็ดจุดห้า คะแนน สำหรับข่าวต่อไปโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหวังว่าตนเองนี้จะได้นักเตะห้ารายคืนมาก่อนที่ทีมนั้นจะเตะในนัดต่อไปปีศาจแดงเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมนะครับไปอย่างหวุดหวิดหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งช่วงที่ผ่านมานะครับแมนยูนั้นมีปัญหาเรื่องแกนหลักบาดเจ็บหลายรายโดยเฉพาะเกมรุกที่ไม่มีทั้งอิดิสันคาวานี่กับองตรีมาชิยานรวมไปถึงสองแกนหลักอย่างดาวิดเดคีอาและก็ปอป็อกบานอกจากนั้นนะครับดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยยังเป็นอีกรายนะครับที่หายไปในช่วงหลังเราหวังว่าพวกเขาทั้งห้าคนจะกลับมานี่คือสิ่งที่โซชาได้กล่าวหลังจากที่จบเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาไป บางทีนะครับดาวิด ดอนนี่ อีดิสัน ปอป็อกบาเนี่ยจะกลับขึ้นมาส่วนองตรีมาชิยานะครับเหมือนจะกลับมาได้มากที่สุดหวังว่าจะมีทีมที่แข็งแกร่งกว่าเดิมในการบุกอิตาลี สำหรับข่าวต่อไปสกอตต์ แม็กโทมิเน่ครับกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมองว่าทีมได้สามคะแนนที่สำคัญหลังจากการเอาชนะนัดล่าสุดที่ผ่านมาได้โดยสกอตต์ แม็กโทมิเน่ได้กล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆกับการชนะเกมที่ยากนัดที่สามในหนึ่งสัปดาห์พวกเขาเนี่ยตั้งเกมได้ดีแล้วก็มีนักเตะที่ดีข้อความในช่วงพักครึ่งคือเล่นในจังหวะที่เราสามารถเล่นได้ต่อไปมันไม่เกี่ยวกับการหงุดหงิดแต่เมื่อเราเล่นในทีมที่เล่นตามคำสั่งคุณจะต้องเล่นในจังหวะที่คุณสามารถเล่นได้เราพยายามอย่างดีที่สุดในการผลักดันมันไม่ใช่ประตูของผมผมทราบดีบางทีคุณก็อาจจะโชคดีบ้างฤดูกาลนี้เราเน้นประตูช่วงท้ายเกมเยอะเกินไป ไม่มีความละอายในการดวลกับเวสต์แฮมบางครั้งเนี่ยมันเป็นวิธีการที่คุณเอาชนะ คุณไม่สามารถเอาชนะ สี่ หรือ ห้า ประตูได้ตลอด เกมที่ สาม ใน หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณต้องชนะมันคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และเราเนี่ยกำลังทำอย่างเต็มที่ในการพยายามได้ไล่ต้าตามพวกเขา นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์